เกิดในที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่แย่ก็ดีได้ถ้าไฟดีเชียบ สวัสดีครับผมพบกับรถตู้ วี ไอ พี รอง สองแปดเก้า นะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับ วันนี้พาเจ้าปี สิบหก หลังคาสูงนะครับ มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่แต่งเสร็จใหม่หล่อๆเลยนะครับ เรียกว่า วี ไอ พี รุ่นใหม่นะครับ นี่ใช้ลายกว่ารุ่นเก่าแน่นอนนะครับ คันนี้จะเป็นทรง วี ไอ พี เก้า ที่นั่งนะครับ เบาะมิกกี้เมาส์นะครับ โอ้ดูภายในครับ เบิ่งภายในเอาพี่น้อง ภายในอย่างหรูหราเลยครับ แอร์บัสท้ายนะครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ระหว่างรีวิวนะครับ เราไม่สามารถเปิดเพลงได้นะครับ เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์นะครับของ YouTube นะครับ เขาไม่ให้เราเปิดเพลงครับผม เครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ นี่ครับ บันไดก็มีไฟอะคริลิก คอนโซลก็มีไฟนะครับ บอดี้สวย บอดี้บางนะครับ รถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ ยางใหม่นะครับ สี่เส้นเลยนะครับ นี่ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ลูกค้าที่ออกรถกับเราไปนะครับ ส่วนมากจะได้ยางใหม่ทุกเส้นเลยนะครับ เพราะนะครับ เพราะว่ามันเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ เพราะว่ายางถือว่าความปลอดภัยนะครับ เวลาเราขับรถนะครับ บางทีออกไปแล้วลูกค้าอาจจะว่ายังไม่มีเวลายังไม่สะดวกนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผมนะครับ โบราณว่าไว้เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนี่นะครับ ฉะนั้นแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าให้ใหม่ไปเลยสี่เส้นนะครับ นี่ครับ คันนี้เป็นสีเทานะครับ พอดีวันนี้รีวิวให้แบบเดือนหงายเลยนี่จะได้ดูสว่างไสวไฟภายในนะครับ ประตูก็หุ้มแล้วด้วยนะครับ ประตู ประตูก็หุ้มมีไฟนะครับ ดูเลขไมล์ซะหน่อย เลขไมล์แสนกว่าโลนะครับคันนี้นะครับ ถือว่าใช้น้อยมากเลยนะครับ นี่โอ้โหภายในอลังเลยนะครับ สีครีมตัดดำนะครับ เรียบหรูดูดีนะครับคันนี้นะครับ คันนี้ราคาเราตั้งไว้อยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นกับแปดพัน บาทนะครับ ใช้เงินดาวก็ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ผ่อนห้าปีก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าผ่อนหกปีก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นิดหน่อยครับผม ท่านใดไม่ สะดวกเงินสดนะครับท่านใดทุนน้อยงบน้อยก็คันนี้มีไฟแนนซ์รองรับให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ ลองดูนะครับลองเปรียบเทียบดูนะครับ ว่า ชอบไหมคันนี้ พอจะอยู่ในใจท่านผู้ชมได้ไหมทะเบียน สามสามแปดกรุงเทพครับผม บอดี้สวยมากเลยนะครับคันนี้งามอีหลีพี่น้องงามแห้งคันนี้ รอจะนับรอรอนี่ ทักทายไปยัง เอฟ ซี อีสานใต้สามจังหวัดนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์นี่มือยัวมือยัวรอเต รอเตรอเต สวยไหมสวยไหมนะครับ งามบองามบอโอ้โห แบบนี้ไม่งามไม่รู้ยังไงจะงามนะครับประตูดูดเรียบร้อยนะครับคันนี้ผ้าม่านเรียบร้อยครับผม นี่ นี่ครับ อ๋อยังไม่ได้เปิดไฟตู้ซับให้นะครับเดี๋ยวดู เดี๋ยวเปิดไฟตู้ซับให้ดูนะครับเมื่อกี้เราลืมเปิดนะครับนี่ให้ดูภายในก่อนครับผม เครื่องเสียงกระหึ่มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปเปิด ไฟตู้ซับก่อนนะครับผม นี่ครับ เปิดแล้วครับไฟตู้ซับนะครับ สวยครับดูยังไงก็สวยนะครับดูยังไงก็ไม่เบื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ สนใจนะครับโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับรถเราจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทองสองแปดเก้า ถนนสามสี่ศูนย์อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่รีวิวให้ด้วยนะครับ นี่ เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา เดี๋ยวลองเปิดลองปิด ประตูบานสไลด์ดูก่อนนะครับ นี่ครับ สนุกสนใจโทรเลยครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า แปด สอง เก้า สอง แปด นะครับ รับเทิร์นนะครับ รถเก๋งรถกระบะนะครับ ที่ท่านไม่ได้ใช้แล้วก็สามารถนำมาเทิร์นเป็นรถตู้ได้นะครับ เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลอง สองแปดเก้า ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย